เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็สวัสดีผู้ปกครองคณะครูและเด็กๆทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ครูต่ายก็จะมาจัดกิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะ แล้วก็จะมีผู้ช่วยนะคะ
ครูชิดค่ะ
อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาทำกิจกรรมพิมพ์ภาพลายนิ้วมือกันนะคะสำหรับวันนี้นี่ลายนิ้วมือ
เอ้า
เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ หลักๆเลยก็คือนิ้วโป้งหรือหัวนิ้วหัวแม่มือกันนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้เราจะพิมพ์ลายนิ้วมือในรูปของสับปะรดค่ะ อ่า นี่คือหน้าตาของสับปะรดนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่านิ้วมือเราอ่ะจะเป็นตัวสับปะรดได้ยังไงใช่ไหมพี่ต่าย
อ่าใช่ค่ะ
ว้าวกล้องมืดเร็วครู
เนี่ยเหตุผลที่จะต้องมีสีน้ำเพราะว่าเราจะมาทำสับปะรดกัน
ใช่ ถ้าเราไม่มีสีน้ำเราก็จะพิมพ์ลายนิ้วมือไม่ติดกันนะคะ
กล้องมืดเลย เฮ้ยกล้องมืดเลย
อ่าฮะพร้อมกันหรือยังอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อ่าสิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ สีน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวสีน้ำก็เดี๋ยวรบกวนผู้ปกครองผสมสีได้เลยนะคะ แล้วก็กระดาษ เอ สี่ ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือดินสอ
เออมันเล็กมือวันนี้
เดี๋ยวเราจะมาใช้วาดกันนะคะ
ล่างก่อน
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูจะร่างให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้เด็กๆพิมพ์ลายนิ้วมือกันนะคะ ร่างไปกันไหม
กล้องครูไม่ดี
พร้อมที่จะล่างยังคะ
อ่ะแกร่าง
เดี๋ยวรอเด็กๆแป๊บหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวรอคุณแม่ผสมสีให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ
ทำไปพร้อมๆกัน เจมมีดินสอเปล่า
แม่
ถ้า
มีครับมีครับ
นี่นะ
เจมไม่มีสีน้ำก็เดี๋ยวใช้สีเทียนเอา เจมก็ใช้ดินสอร่าง ร่างเป็นรูปทรงก่อน แล้วใช้สีระบายเอานะ
ลากเป็นรูปอะไรก็
อ่ะเดี๋ยวรอคุณแม่ผสมสีแป๊บหนึ่งนะคะ
ร่างเป็นรูปสับปะรดตี้จะเป็นรูปอะไรอ่ะ
สับปะรดไม่เคยกิน
เจมส์ตอบว่าวันนี้จะร่างเป็นรูปอะไร
อร่อยนะ
ร่างเป็นสับปะรดจ้า อ่ะเดี๋ยว
ร่างเป็นชมพู่ไม่ได้นะ
ชมพูไม่เอา
ชมพู่ไม่เอา
สับปะรดแดง
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ผู้ปกครองผสมสีกันก่อน
รสดีกว่า มันว่ายังไงก็ไม่รู้ โลครูเยอะ
วาดอย่างนี้กลมๆ นั่นเหรอ
ไหมกันนะ
แต่ไปรถแป๊บ
ไม่เห็น เดี๋ยวรอแม่น้องเอกผสมสีแป๊บหนึ่งนะคะ
เราครูวาดดีกว่า ไม่เคยวาดสับปะรดเลยครู
ว่าสับปะรด เดี๋ยวก่อนรอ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 เพื่อนผสมสีก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวได้ไปพร้อมๆกัน
อันนั้นมันอะไรอยู่ที่เออนั่น
แม่น้องพึกผสมสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่นางเอกเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราพูดกัน
เสร็จแล้ว
อ่าเรียบผสมสีกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาอ่าสวัสดีน้องมอส
สวัสดีค่ะน้องมอส
อ่าสวัสดีครับ
พ่อ
อ่าเดี๋ยวเราย้ำให้กับน้องมอสอีกหนึ่งครั้งว่าต้องใช้อะไรบ้าง
อืมอ่าน้องมอส สิ่งที่น้องมอสจะต้องใช้คือสีน้ำนะคะโอเคค่ะ
กระดาษ
กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น
โอเค
โอเค แล้วก็ดินสอนะคะ
วาด
แต่ก็เล่น
โอเคเดี๋ยวรบกวนพี่น้องมอสผสมสีรอก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนมาทีหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ให้
มอสมอสยังไม่ได้วาดลูกเดี๋ยวให้พี่ผสมสีก่อนนะ
โหเอาสีสมอาหารได้เปล่า
เสร็จแล้ว
ได้สีผสมอาหารก็ได้ใส่น้ำอย่าให้เยอะนะ
ได้
เดี๋ยวมันไม่ติดนิ้ว แม่ไปซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อมาตั้งนานแล้วทำอะไรเล่นมาแล้วนะ
อย่าบอกนะว่าซื้อสีแดงมาแช่ชมพู่อะ
เปล่า
เอามาแช่ชมพู่ขายใช่ไหม
ที่ครูให้มา
ครูให้มา
ที่ครูให้มาอ่าผสมเสร็จหรือยังล่ะ เดี๋ยวจะได้ไปพร้อมกัน
ยังยังยัง รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เราแป๊บนึง
พี่น้องครับเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวให้แม่ผสมก่อนให้แม่ผสมสีก่อน
เราไปก็มีน้องก้า
สีสีอะไรก็ได้ใช่ไหม
สีอะไรก็ได้ใช่ไหม
สีอะไรก็ได้จ้าหนึ่งสีก็ได้สองสีก็ได้
สีเดียวอย่างนั้น
อย่าใส่น้ำเยอะนะสีผสมอาหารเดี๋ยวมันจะไม่ติด
จ้า
น้องมอสผสมเสร็จยังคะ
อ่าพี่น้องมอสกำลังผสมสีอยู่เดี๋ยวเรารอกันแป๊บหนึ่ง
เทหมดนั่นแหละ
น้องมอสมีพี่เลี้ยงสองคน
ทำหนึ่งคนจับหนึ่งคน
น้องพึกหลุดไปแล้วเหรอ
น่าจะยังอยู่แหละ
แม่แม่ เดี๋ยวรอครูวาดก่อนนะเด็ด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 โอ้
อ่าตอนนี้หมอกำลังผสมสีอยู่เจมผสมสีเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้
อ่าเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวเราวาดรูปทรงกันก่อนเนอะ
ว
อ่า
อ่ะ โอ้
ก็
มันเป็น
ควรผู้ปกครองนะคะช่วยน้องๆวาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดผลของสับปะรดกันก่อน
เดี๋ยว
ใช้ดินสอวาดให้เป็นทรงกลมนะคะ
ทรงกลมอะทรงกลมอะทรงกลมอะ
อ่าทรงกลมทรงกลม
ไหน
อันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวครูชื่อจะใช้อันนี้เดี๋ยวจะได้เห็นกันชัดๆ
ถ้า อ่ะ ใช่
แต่ถ้าบางคนไม่กลมมาครูต่ายเป็นรีได้ไหม
ได้ค่ะตามจินตนาการได้เลยแต่ว่าให้มันออกมาแล้วดูเป็นสับปะรดมากที่สุด
อ่า
ผลเล็กผลใหญ่ก็ได้นะคะ
ไม่สวยเลยแม่
ใครเสร็จแล้วชูให้ดูหน่อย
อ่า อันนี้เราก็จะได้ในเรื่องของรูปทรงด้วยนะคะเกี่ยวกับทักษะวิชาการนะคะอันนี้ที่ครูต่ายวาดนะคะมันจะไม่กลมนะคะอันนี้เราจะเรียกว่ารูปทรงรีนะคะ ของครูชิดก็เหมือนกันนะคะ เป็นรูปทรงรีนะคะ อ่าโอเคเจมวาดเสร็จแล้ว ของน้องพึกเสร็จหรือยังคะ
อยากโอ้ย
อ่าส่วนใหญ่ค่อนข้างว่าวาดค่อนข้างกันจะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาพิมพ์ลายนิ้วมือกันนะคะ วันนี้เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะในการพิมพ์ลายนิ้วมือ
แล้วเดี๋ยวก็
ตอนต่อไป
อ่า
ใช้นิ้วมือ นิ้วโป้งของตัวเอง
แค่นี้มือ
นี่
จุ่มสี
ค่ะแล้วก็ปั๊ม
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้งไม่ถนัดอ่ะ
นิ้วโป้งไม่ถนัดบอกครูอ่า
นิ้วโป้ง
เราก็ใช้พิมพ์นะคะพิมพ์ให้รอบวงกลมเลยนะคะให้อยู่ภายในวงกลมนะคะ ให้ทั่วเลย
นิ้วโป้งไม่ถนัดครู
เออ
นิ้วโป้งไม่ถนัดนิ้วชี้
อาเจม แม่ช่วยน้องเจมหน่อยนะคะ
นิ้วชี้
ที่เราปั๊มก็คือตาสับปะรดอะค่ะ
ใช่ในส่วนนี้เราจะเป็นตาสับปะรดก่อน
ปั๊มไปเลย
ครูก็ไม่ถนัด
ไปไป รับเองดีกว่า
เนี่ย
ปั๊มเองไว้ เอามาทางนี้
สามารถใช้ได้หลายสีนะคะตาแล้วแต่ตามจินตนาการได้เลยนะคะ
เอาห่างๆเดี๋ยวเอาสีนู้น เอามา
สวย
แล้วทำไมมันคือเนี่ย นี่ เอาจิ้มเอง
ไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบเรามีเวลาเยอะ
นิ้วเนี่ยมันไปติดตีมานี่โดน
ไม่ต้องรีบกันนะคะ
ครับ เสร็จแล้วมือคักมากเลย
สวยไหมสวยไหม ตอนนี้เราถึงขั้นตอนการพิมพ์ลายนิ้วมือใส่ตาให้กับสับปะรดแล้วนะคะ
เนี่ย
อ่าน้องพฤกษ์เก่งมากเลย ทำไมตาออกมาอยู่นอกลูกละเจมส์ ตาสับปะรดออกมาอยู่ข้างนอกรูปแล้วน่ะ
นิ้วชี้ สี่นิ้วชี้เตะ
นิ้วชี้มันเขอะสี
ใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียวทำไมนิ้วก็นิ้วชี้ติดสีได้ล่ะ
มัน
ไม่ถนัด
มันไม่ถนัดไง
ไม่ถนัด เดี๋ยวเรารอน้องมอสแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเอาวาดเอามา
ของน้องเอต้องสวยแน่ใช้สีเหลือง
ใช้กระดาษเบืองเถอะวะ
เดี๋ยวเรารอเพื่อนกันแป๊บหนึ่งเนอะ
เอาไหมนะครูเอาใหม่แป๊บนึง
ใครตอบครูได้บ้างว่าสับปะรดมีรสชาติเป็นแบบไหน
เปรี้ยว
เดี๋ยวมา
เปรี้ยวหวานจัง
เปรี้ยว
หวานเปรี้ยว
เจมไปกินที่ไหนมาสับปะรดเปรี้ยวอ่ะ
แม่ซื้อที่ไหน
เดี๋ยวงานหนาวหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเรารอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
แดง
ไม่เต็มเลยไม่เต็มเลย
ไม่เต็มไม่เต็ม
ครูเอานิ้วชี้ได้ไหม
ถนัดนิ้วไหนก็ใช้นิ้วนั้นก็ได้นะคะ
อย่าดีมาที่นิ้วอ่ะ
น้องมอส น้องมอสถึงไหนแล้วอ่ะ
น้องเอกไปไหนแล้วคะแม่ น้องเอกไปแล้วนะคะ
เยอะปะ
น้องเอกไปแล้ว
หนูเยอะมาก
ไหนเจมให้ดูหน่อย น้อยนา เจมวาดน้อยนาเหรอ
วันนี้สอนสับปะรดนะไม่ได้สอนทำได้นา
วงกลมได้แค่นี้แหละบอกครูดิ
วงกลมได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาใส่ส่วนประกอบของสับปะรดอีกเดี๋ยวเรารอเพื่อนทำตาสับปะรดให้เสร็จกันก่อน
เอาหลายๆทีได้ป่ะ
ครูเอาอะไรละทีได้ปะ
โชว์มาแล้ว
โอ้ยของน้องเอกสวยมากเลยค่ะ
แล้วทำไมของคุณครูเป็นสีแดง
ของคุณครูคุณครูไม่มีสีเหลืองคุณครูมีสีแดงก็เลยใช้สีแดงนะคะ
สับปะรดอ่อน
รถออน
อ๋อสับปะรดอ่อน
โอ้ยเขียวจีเลย
ครูตอบให้เรา เจมส์สับปะรดมีสีอะไร
สีเขียวกับสีม่วง
สีเขียวก็สีเหลืองไง
เดี๋ยวสีเหลือง เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
ถ้าแก่ถ้าอ่อนนะสีเขียว
ถ้าอ่อนก็เป็นสีเขียว
เดี๋ยวรอน้องมอสก่อนน้องมอสใส่ตาให้สับปะรดอยู่
เจมเอานิ้วชี้
ไม่ใช่ปะ
จะแหลกไหมนะ
ไม่รู้ แม่อะ
ครูมองเป็นสีเขียวมองเป็นน้อยนาไง เจไม่มีสีเหลือง
เสร็จกันยัง ไหนชูให้ครูดูหน่อยว่าเสร็จกันยัง
เสร็จกัน ยังไม่อยู่
อ่ะ ขอดูผลสับปะรดหน่อยที่ใส่ตาแล้ว
อ่าเอาเอาอวดเพื่อน
เดี๋ยวรอน้องมอสแป๊บหนึ่งน้องมอสใส่ตาให้สับปะรดอยู่ยังไม่เสร็จ
เอ็นใส่สี
ๆเอกปวดฟันไง
อ๋อน้องเอกปวดฟันคุณแม่อย่าลืมพาน้องไปหาหมอนะคะ
ครูตายสอนเครียดน้องเอกปวดฟัน
ไปแล้ว
อะไรเสียบ
แต่น้องเอกไปแล้วแม่น้องเอกไปแล้ว
นะ
ไปไหนไปไหน
อะไรเขาเสียบมันเสียงไม่ได้
อันนี้
อ่าตอนนี้น้องมอสน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาใส่ส่วนประกอบของสับปะรดกันนะคะ ต่อไปจะเป็น จุกของสับปะรด
ให้ให้ ให้ดูรูป
จุกเอาท่าไหนดีจุกทำยังไง
ขึ้นไปข้างบน
นี่อันนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาใส่จุกในส่วนของจุกกันตรงนี้เดี๋ยวคุณครูวาดให้ดูนะ
ก็ซื้อ สับปะรดของกินมากินด้วย
จุกอันนี้จุกที่เรากำลังจะวาดกัน
ถ้าดีมัน
ใช่ไหมเขาเรียกว่าจุกสับปะรดใช่ไหมคะคุณครูก็ไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่ จุกสับปะรด
ใช่ใช่จุกสับปะรด จุก
เขาว่า ดู
เขาเรียกจุก
คุณครูวาดไม่ค่อยสวยนะคะเอาที่ใกล้เคียงนะคะ
อ่า ในรูปอ่ะเปรียบเทียบ
อ่าเปรียบเทียบ
เหมือนกันเด๊ะ
เหมือนกัน เหมือนกันที่ไหนแล้ว
เหมือนกันเป๊ะเลย
มันต้องใช้สีเหลืองครู มันเหมือน
ไม่เหมือนสีเหลือง อันนี้แม่บอกแม่น้องเอกบอกว่าสับปะรดอ่อนมันจะเป็นสีแดง
เออมันต้องเป็นสีแดงก่อนแล้วเดี๋ยวถึงมันจะเหลืองเพราะมันยังไม่สุก
โอ้ดีเจ็บได้ไหม
อ่าเจมใส่จุกยางใส่จุกสับปะรดยาง
ไปเลย
ยัง
ยังรอแป๊บนึง
อ่าได้ได้เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ค่ะ
แล้วที่หนึ่งไม่วิ่งว่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โอ้มันมันคู่ มันมันหูก็มันหูก็ตายแล้วเว้ย
อะไรนะคุณครูไม่ค่อยได้ยินเหมือนไหม
มันหู
โอ
มัน้หู
โอ
ตาย
้สวยกว่าของคุณครูอีก อ่ะส่วนใหญ่ใส่จุกกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาพิมพ์ลายนิ้วมือในส่วนของจุกกันนะคะ เราก็จะใช้นิ้วโป้งเหมือนเดิม
นิ้วโป้งอยู่แล้วนะฮะ นิ้วชี้ไม่ได้เหรอ
ใช้การตวัดอ่ะคุณต่าย
ได้งั้นน่ะ
แบบนี้
ลากขึ้นอ่ะ
ลากขึ้นให้มันตรง เล่น สีอยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
เห็นไหมคะ
ลากกลางๆนั่นแหละ
อ่ะ
เออ
โอ้โหติด
มันมันไม่เหมือนสีน้ำนะ
มันจะเหมือนได้ไงล่ะ
ใส่ได้ไหมเจมใส่จุกสับปะรดได้เปล่า
กูน่าจะซื้อสีน้ำมาให้แจกนะ
ซื้อสีน้ำมาให้แจก
บอกคุณครูให้นะ ไว้ซื้อสีน้ำแจก
อ่า
ก็
เป็นเป็น
ก็ขอดิ
คุณครูอะไรเนี่ยเจม
กูอ้ามดิ
อ่าเดี๋ยวบอกครูอาร์มให้
ไปซื้อสีน้ำแจก
ให้ซื้อสีน้ำแจกเพราะว่าเจมไม่มีสีน้ำใช้
แต่น้องเอกสบายใจได้เดี๋ยวให้ครูเอ็มวิ่งเอาไปให้เลย
ได้ได้เพราะว่าตอนนี้แม่มีใช้สีผสมอาหารอยู่
เหมือนกันเจม
เดี๋ยวรอน้องมอสแป๊บนึงน้องมอสเสร็จหรือยังคะ
เจมแรกมากเลย
น้องมอสดีมาก
โอ้โห
เอ๊ะคุณครูมองไม่เห็นคุณครูมองไม่เห็น
เห็น
มองยังไงก็เป็นน้อยนา
เจมส์ทำสับปะรดนะไม่ได้ทำน้อยนา
มันทำไม่เหมือนอ่ะ
สวยมาก สับปะรดสวยมากสับปะรดยังดิบอยู่เลยสีเขียว
เจมส์น้อยหน่าเหรอเจมส์
โอ้นี่นะ ขอจ้างไปด้วย
ของน้องพึกสวยจังเลยค่ะ
เหมือน ขอไปด้วยทำไม่ได้นะ
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเนอะเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายถ่ายรูปรวมกัน
นาดี เรียนแล้วนะออน
พร้อมกัน อ่าของน้องเอกเสร็จเรียบร้อยแล
เอ้ย้
ว
สับปะรดอ่อน
ของน้องพืชก็สวย
ไม่มีสีเหลือง
ของเด็กๆเหมือนของจริงมากเลยค่ะแต่ของคุณครูเป็นสีแดง <laughs> คุณครูไม่อยากใช้สี
ของคุณครูเปาไปเนี่ย
น้องมองไม่เห็น ส่วนใหญ่น้องๆจะใช้สีในการของสับปะรดถูกต้องนะคะ
คุณครูเปาไปดิครับ
อันนี้คือเป็นตัวอย่างเฉย
คุณครูเปาไม่เนี่ย
อันนี้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวคุณครูใช้สีเหลืองแล้วเดี๋ยวมองไม่เห็นกลัวมองไม่เห็น
เจมีสีเขียวนะเจ
มีสีเขียวกับสีแด
หนึ่ง
ง
เจมยังยังใส่รายละเอียดไม่พอเหรอ ตาไม่เยอะพอ
แม่ แม่เด็กอะไรนะแม่
แม่แม่สนุกเลยแม่สนุกใช่ไหม
ลูกมันสนุกด้วย
ไปซื้อสีไว้เยอะๆเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็ต้องมาทำแบบนี้กันอีก
ก็เขาบอกนี่ไงว่าให้คุณครูเอาสีไปให้เขา
เออเดี๋ยวคุณบอกครูอาร์มให้นะเดี๋ยวบอกครูอาร์มให้
บอกครูอาร์มเลยเดี๋ยวพุ่งไปเจอกัน
นะ
ห้อง
อ๋อ
ได้
ไปฉีด
พรุ่งนี้วัคซีน
ค่ะ อ๋อพรุ่งนี้สำหรับเด็กๆขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะคะสำหรับเด็กๆที่ได้รับวัคซีนเข็มสองนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการฉีดที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้านะคะ
โอ้
อย่าลืมเอาใบนัดกันไปด้วยนะ
เบา
แล้วก็หนังสือ
ยอม
ยินยอมไปด้วยนะคะ
จ้า
จ้าสงสัยในนี้น่าจะมีเจมส์คนเดียวที่ฉีด
นั่นคืออยู่ที่ครูอ้ามดิ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูอาร์มเอาไปให้ไง
โทรคุยกับครูอาร์มหรือยังต้องใช้หนังสือด้วยนะไม่ใช้เขาไม่ให้ฉีดเข็มสองนะ
ครู
มีมีใบนัดค่ะ
มีใบนัดเปล่า
มีใบนัดด้วยแล้วก็หนังสือยินยอมด้วยเหมือนครั้งแรกเลยที่ไปฉีดอ่ะ
อ๋อ ครูอาร์มนั่นเอง
เดี๋ยวครูอ้ามก็เธอกิ้งกิ้งกิ้ง ฮัลโหล
เหรอ
เดี๋ยวให้โทรพอหลังเลิกอ่ะหลังเลิกเรียน
อ่าส่วนใหญ่เสร็จกันแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวน้องๆโชว์ผลงานกันหน่อยค่ะเดี๋ยวจะให้ฝ่ายไอทีเก็บรูปนะคะ
แหลกเลย
เก็บไว้เป็นที่ระทึก
อ่าโชว์ผลงานกันเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะนับหนึ่งสองสามแล้วเดี๋ยวเราก็ยิ้มพร้อมกันเลยนะคะ
นี่
อ่ะพร้อมกันยัง
เตรียมขับรถออก
เดี๋ยวรอน้องมอสน้องมอสของน้องมอสอีกนิดนึง อ่าเดี๋ยวจะให้ฝ่ายไอทีเก็บรูปนะคะ เจมส์โชว์เร็วค่ะ นับแล้วนะหนึ
เอ้ย
่ง
กับอันนู้น
สอง สาม ยิ้มค่ะ อ่าฝ่ายไอทีเก็บรูปเสร็จหรือยัง
เจมนั่งเอียง
อ่าฝ่ายไอทีเก็บรูปเสร็จแล้ว อ่าเป็นไงสนุกไหมกิจกรรมวันนี้
สนุกที่ไหนแล้วขอมือเลย
เขอะมือ เขอะมือคืออะไรเขอะมือ
สี
อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกิจกรรมกันก่อน
ดูดิ
กิจกรรมศิลปะบำบัดวันนี้นะคะ
มือ
เราในเรื่องเราจะได้ในเรื่องของทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กในเรื่องของการ
โอ้ ดู ดูครับ
มือ และการประสาน
อืม
ด
สัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะแล้วเรายังได้ในเรื่องของทักษะทางสังคมนะคะคือการเล่นนะคะ
ู
ก็ เดี๋ยวถ้าผู้ปกครองท่านใดที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมช่วงเช้านะคะก็สามารถ
ดูย้อนหลัง
รับชมใช่ติดตามย้อนหลังได้ที่ที่อะไรคะครูชิด
YouTube ศูนย์
อ่า YouTube ของศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งตอนบ่ายสองนะคะกับกิจกรรมกายภาพบำบัดวันนี้ก็จะพบกับครูตุลแล้วก็ครูก๊อฟนะคะก็สำหรับกิจกรรมศิลปะบำบัดวันนี้ก็ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านเด็กๆทุกคนและคณะครูทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมขอบคุณค่ะ
ค่ะ